I've gotta be back to
ผ่านไปแล้ว2โชว์นะครับสำหรับโชว์ต่อไปพวกเธอจะมากับความรัก แบบเหงาเหงาครับ หลิน V7 และจอย V24 ครับ
มากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจ ทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมาเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างในไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอเก็บไว้ ฉันก็รู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไป เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่ มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอ ตลอดไป ฉันไม่เคยลืมสัมผัสนั้นที่เธอกอดฉันและพูดว่ารักกันเท่าชีวิตของเธอ ฉันจำได้ดีคำสุดท้ายที่ฉันได้ยินคือพรุ่งนี้เจอกัน เราจะเจอกัน ฉันเพิ่งรู้ว่ามันคือคำร่ำลา ที่เธอให้กับฉัน และพรุ่งนี้ที่เธอสัญญาต่อกัน มันไม่มี เหลือเพียงามรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอ ตลอดไป แด่เธอที่รัก
ลิ้น V7 และจอย V24 ครับ
ค่ะ
เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องหลินน้องจอยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งคู่เนี่ย คงทำงานกันมาอย่างหนักนะ ร้องแบบเสียงกลมมาก ไม่ใช่แค่เสียงนะครับ <laughs> ตัวจะปริแล้วต้องระวังด้วยนะทานเยอะแต่เสียงดีนะครับร้องได้กลมกลืนดีมีท่อนเพี้ยนพี่เข้าใจพี่รู้สึกว่าหลินเหมือนหลินจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ หลินจะเพี้ยนอยู่เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงแต่ว่า ไมค์ตรงที่ commentator นั่งเนี่ยจะได้ยินเสียงของน้องจอยดังกว่านะครับเวลาที่น้องหลินโซโล่เนี่ยอาจจะเบาไปนิดหนึ่งนะครับฟังให้รายละเอียดน้อยทีนี้มาทีละคนนิดนึงครับน้องจอยดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว นะครับ แต่พี่ยังอยากได้อีก พี่อยากให้หนูเนี่ยทะลุจุดหนึ่งคือการเอาลมผลักเสียงออกมาคือตอนนี้มันเหมือนกับเรามี Data ว่าเราจะพูดเราจะร้องยังไงให้ความตรงนี้เป็นเศร้านะครับแต่ว่าต้องเอาอารมณ์ผลักดันออกมาให้ได้นะครับส่วนน้องหลินเนี่ยระวังเรื่องเสียงต่ำ เราร้องใช้ลมเยอะจะทำให้หายใจใช้ลมหายใจเยอะจะหอบง่ายนะครับก็พัฒนาต่อไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
ก็ต้องจริงๆเราต้องฝึก ร้องให้ได้ยินเสียงตัวเองโดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งพวก เทคโนโลยีมากนะบางทีมอนิเตอร์อาจจะไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าเราต้อง control เสียงตัวเองให้ได้คือเวลาร้องเพลงเสียงประสานเนี่ย มันสำคัญมากมันล่อแหลมมากกับการที่จะเพี้ยนก็ ส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับการที่เราออกเสียงเต็มจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เพี้ยนเพราะฉะนั้นเราต้อง control ให้ได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยทำได้ดีนี่พี่พูดรวมทั้งสองคนเลยนะครับ การที่เรามีเนื้อเสียงที่เต็มที่ดีอยู่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์แต่ว่าบางทีการที่เราร้องมันเต็มออกมาจนเกินไปแล้วมันทำให้ เสียงทั้งสองเนี่ยมันแข่งกันแล้วมันจะยิ่งทำให้เพี้ยนได้อันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับก็ฝากไว้
คุณตาตาครับ
สวัสดีจ้าหลิน สวัสดีจ้าจอยเอิ่ม วันนี้สองคนร้องได้เพราะนะคะ เพราะมาก เวลาฟังแล้วก็ลื่นหูดีนะคะ พี่ว่าทั้งสองคนทำได้ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เยอะเลยนะคะ ทั้งคู่เลย แต่อย่างหนึ่งที่พี่อยากฝากไว้นิดนึง แล้วก็อยากให้น้องไปปรับปรุงก็คือเรื่องของ emotion เรื่องของการ acting ของเพลง นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ได้รับในวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าพะวงกันเรื่องประสานอยู่หรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจ พี่ไม่รู้สึกถึงอารมณ์ของเพลงที่มันมาถึงที่ตรงนี้ค่ะ คือพี่อยากให้เรื่องของสายตาหรือการแสดงเนี่ยมันต้องมาถึงคนดูด้วย บางทีเรานึกถึงการร้องมากๆเรามันไม่พอ เวลาเราร้องเพลงที่เศร้าขนาดนี้เราจะต้องสายตาเราต้องถึงคนดู มือไม้เราต้องถึงคนดูทุกอย่างมันต้องถ่ายทอดถึงคนดูมากกว่านี้ เราร้องเพลงเพราะแล้วเราต้องถึงคนดูด้วยนะคะ แต่เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ V7 และ V20